ไม่เข้า
ตีมันอยู่ไม่ได้
อย่าทำ
ตีมัน
อย่า
ตีมัน
สุดท้ายแล้ว
ตี ตี
โอ้ยอย่า
ตี
เฮ้ย โอ้โห โอ้
โอ้
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โหวิ่งเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเก่งเก่งไอ้สัสเก่งเก่ง
ไม่มีเรี่ยวมีแรงเลย
ไอ้เว้น
แหว่ ล่อแร่
เอาเลยเอาฟาดหน้ามัน
ทำไม ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลยหรือไง
เออไม่มีเรื่องไม่แรง
เอาแล้ว
ฮะ ไปยืนนู่นนี่
เอาอุ้ยตายตาย
ไป
เฮ้ยอย่าอ่อมดิอย่าอ่อมดิ
เอ้ยเอ้ย
ขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว เอาแล้วมึงตาย
ฟาด
อะไรนะแม่เมื่อกี้แม่ว่านะ เอาพร้อมๆว่าไงนะ
เอาเลย
ฟาดเลยเอาฟาดเลยฟาด
เออ
แม่ข้างหลังเมื่อกี้บอกว่าถีบหน้าได้เลยถีบหน้าได้เลย
อะไร
ฟาดฟาด
เอาเลยเพี้ยนเอาเลย
มึงเป็นยังไง
หาที่พึ่งหาที่พึ่งหาที่พึ่ง
ฮะ มึงเป็นยังไง ไม่มีเรี่ยวมีแรงเลย เล่นลิเกหน้าตึงเป็นอะไรเป็นอะไร
มันอ่อมเพื่อนมันอ่อมมันอ่อมเพื่อน
เป็นอะไร
เชื่อ
อะไร
เชื่อกูด้วย
ฮะ
นาง
กลางค่ำกลางคืนมึงไม่นอนเลยลบ
ครับผมนางอะไรไอ้นี่ก็เกาะเป็นปิงเลยให้ปล่อยกูเธอกูขอร้อง
เออเออ นชาถอยนชาถอยปล่อยเขาเคลียร์กัน
อุ้ยกูจะไปอยู่แล้ว
กูบอกมึงแล้ว
นาง
กูพูดแล้วกู
นาง
กูพูดกี่ครั้ง
เออ
นางจะตีเขาเลย
เล่นลิเกเนี่ยให้สมบทบาท
เออ
ก็สมแล้วไง
นะ ให้มันมี energy หน่อยนี่มึงไม่มี energy เลยเหรอ
เออ
นาง
มี energy
มึงไม่มี มึงไม่มี energy เลย
ก็มีกูก็มีไงทำไมอ่ะ
อารมณ์ไม่มีเล่นลิเกเลย
กูก็มี
โอ้ย
เอายังไง
กูกลัวกูกลัวมึงที่ไหนล่ะ
เออเออ
โอ้
โอ้
เออโอ้ไม่กลัวด้วยไม่กลัว
นี่มึงไม่ ไม่กลัวเลย ไม่กลัวเลยใช่ไหม
กูกลัวมึงที่ไหนล่ะ
นี่ดูด้วยว่าป้ายคณะเนี่ยคือเพชรวิเชียร
เออเออ
วันนี้มันไม่ใช่บารมี
โอ้
มันไม่ใช่บารมี
มึงแค้นใจกูมากมึงก็ตีกูดิ
เออ
ท้าใคร
อ๋อทำไม มึงท้ามึงเห็นว่าอยู่นู่นมึงเป็นหัวหน้า
เออ
เออ
ใช่ไหมหัวหน้าใช่ไหมเติ้ล
ใช่ใช่หัวหน้า
หัวหน้า
เป็นหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้ารอง
ลุงฟ้า กฤษดา
เออ
บารมี
ใช่
เออ
หัวหน้ามึงไม่ใช่หัวพ่อกู
โอ้ ไม่หัวพ่อกูนี่ ไม่หัวพ่อกูนี่
ตี
ไปไกลๆมาตรงนี้ทำไม
หายลำบากจะเซ็ตกูยึดหมดแล้วไอ้ซ่อนเอาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวนี้หลบเก่ง
โอ้ยมึงเข้าใจหลบนะ
โอ้
เดี๋ยวนี้หลบเก่ง มึงหลบเก่งเหรอ
เอา
กูกลัวมึงที่ไหนล่ะ
แม่ชี
มึงแค้นใจกูมากมึงก็ตีกูที่
เออ
อ๋อนี่มึงมึงท้ากูเหรอ
โอ้ เออเนี่ยไอไอตัวเนี้ยมึงตีถนัดหน่อยเพราะมันเพื่อนมึง
มึงท้าเหรอ
เออ เหมือนหนังอีก
กูเนี่ยนะไม่เคยว่าเลยจะเล่นลิเกจะยังไงก็แล้วแต่
จริง
แต่ออกมาหน้าตื่นมึงเป็นอะไรเป็นอะไร
กูเล่นลิเก
แต่งตัวเนี่ยนับ
ที่
เพื่อนเพื่อน
วันหนึ่งมึงยังไม่ไม่เหมือนคนฮะมึงไม่
กูเล่นลิเก
เพื่อน
หูปาก
ต้องพูด ไม่ต้องห้ามนะ
เพื่อนใจเย็นเพื่อน
ที่ทีเจ้ไปงานเขาเสียงแหบเสียงแห้งเจ้ก็เล่นเต็มที่จริงไหม
เต็มที่
พอมันมาแค่แต่แต่หูตั้งแต่เมื่อวานวันนี้มึงไม่หายเหรอฮะมึงไม่หายเหรอ
โอ้วันนี้งองงองแง
มึงไม่หายเหรอมึงไม่
งองแ
ค่อยๆคุยกันเพื่อนค่อยๆคุยกัน
กูไม่กลัวมึงหรอกนะ
ไม่เอาหนูหนูไม่เอา
นี่ และแต่งตัวนับวันนับวันแต่งนี่ไม่เหมือนคน
เป็นไง อ้าว
มึงเอาเขามาใส่ทำไมเป็นคนมึงใส่
อ้าว
ไม่เอาเพื่อนไม่
ฮะ
พูดกันดีๆไม่เออเดี๋ยวกูช่วยทุกอย่างเลยให้มึงดีกัน
มึงไม่ต้องห้ามกู
เออเออ
วันนี้กูขอระบายความในใจเลย
มึงระบายมึงก็ระบายมาสิ
เอาเลยเจ๊พูดเลย อ้าว
เอาว่า
เอาอันนี้มาเอาเอาเอา
เอาเอา
กูกลัวมึงที่ไหนอ่ะ กูเล่นคณะมึงเนี่ยกูออกแล้วคณะตัวเอง
หนู อยากให้ลองสักป้าบหนึ่ง
เอา
เจ็บเหรอ
แม่ง ไม่ปัญญาปัญญังกูเลย
หวานมึงใส่ชุดนี้เหมือนหนังเรื่องอีโรนซ่าเลยวะ
พอทนุ่นมันเจ็บหมดแล้วนะมันเล่นลิเกไม่ไหวพรุ่งนี้ไปงานอีกเพี้ยนไม่เอาแล้วเพื่อน
เพี้ยนเพี้ยนรักเพี้ยนมาทีละ
มึง มึงเหมือนอาจารย์เบียร์วะ
เพี้ยนอย่าทะเลาะกันเลยนะ
คุณอำนาจ
โอ้ย โอ้กูผวาหมดเลยหลายอารมณ์ซะวะ
เอาเถอะค่ะ
นางเลย
ถ้าหากว่าจะอยากลงโทษใคร